ราคาทองคำวันนี้อัปเดตราคาทองวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูกันนะครับว่าราคาจะมีการขยับเพิ่มขึ้นหรือลดลงมากน้อยขนาดไหน ติดตามกันได้เลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศครั้งที่สองของวัน เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ราคาปรับลดลงไป ห้าสิบ บาท เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อเลยครับ รับซื้ออยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อเลยครับ เริ่มกันที่ราคาทองครึ่งสลึงอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบเก้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันแปดร้อยสิบเก้า บาท มาต่อกันที่ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ หกพันหกร้อยสามสิบแปด บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท มาต่อกันที่ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ขยับมาดูที่ราคาทอง หนึ่ง บาท ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท บวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ยเบื้องต้นเราคิดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในแต่ละร้านทองจะคิดค่ากำเนิดไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะทำการซื้อขายราคาทองกันจริงๆ ต้องสอบถามทางร้านนะครับว่าค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะได้ทราบว่าค่ากำเนิดบวกกับราคาทองที่แท้จริงของร้านนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ